ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนะครับเอาชีวิตรอด ผมจะผมจะบอกว่าเวอร์ชันอะไรตอนท้ายคลิปนะครับ แล้วผมจะอัดตอนผมจะตัดตอนที่มันเช้า ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เกิดปัญหา monster อยู่รอบบ้านและผมไม่สามารถ ผมก็ต้องมานอนชั้นใต้ดินตรงนี้ ลำก็ตกแล้วก็เจอน้องเขียวเปอร์อีกแล้ว เจอเยอะไปแล้วเดี๋ยว ขอลองเก็บของ ของมา ดาบมาดาบ ใช่แล้วครับผมโดน skeleton กับ สเกล โดนเดสมอลเลน ผมจะ ใช่เลยว่าผมชั่นหนึ่งจุดสิบหกหนึ่งจุดสิบหก ผมเล่นหนึ่งจุดห้าตอนนี้ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไร ผมจะพามาดูฟาร์มเข้าเข้าตัวแล้ว ตัวแล้วผมทำบ่อน้ำไว้ติดใกล้ๆหัวบ้าน อ่าโอเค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  โอเค โอเคแปะโอเค เรียบร้อยแล้วโอเคโอเคเอ้ยตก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 เดี๋ยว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  เข้าไปเก็บก่อน มาตัดวันนี้นะ ภารกิจของเราก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนหรอกครับ ขยายบ้านใช่ขยายบ้าน น่าจะมาทำฟาร์มต้นไม้ด้วยนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมอยากทำฟาร์มต้นไม้ ผมว่าผมจะมี sapling นะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปขุดหา sapling เอาเนาะ ก็ฟาร์มต้นไม้ตัวนี้น่าจะอยู่นานเลยแหละนะครับเพราะว่า เราจะได้ไปใช้ต้นไม้จากธรรมชาตินะ สักสองต้นก็พอมั้งวันนี้ได้ sapling พอดี แปะตับลงไป อู้ sapling เยอะจังแปะ แล้วก็ขุด ลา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  ขุดให้หมดนี้แล้วก็ไปรอเอาอันใหม่นะครับ คลิปนี้จะตัดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่มันอัดได้แค่ไม่กี่อันนะครับ เนี่ยเนี่ยผมอัดได้แค่แปดนาทีเอง แล้วก็คลิปนี้นะห้านาทีจบเลย ถ้าคลิปนี้ผมผมตายนะจบคลิปเลย มีคนจะบอกเอ้าก็เมื่อกี้ตายแล้วไง ไม่หมายถึงตายตอนที่อัดอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตายอยู่ตอนเนี้ยเออ จบคลิป จบเลย คีเป้า รอเก็บ sapling ต่อไปนะ ก็ปล่อยให้ sapling มันอู้ พูดแล้วมาเลยเว้ย sapling sapling ต้นไม้ไม่มีแต่ ก็จะค่อยมาเก็บทีหลังเอาโอเค ได้เวลาค่ะทำชั้นสองแล้ว คิดว่าถ้าทำชั้นสองผมน่าจะได้ไปนอนชั้นสองนะ เอาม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 าโอ้ยแหลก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  สองกองกว่าครับพี่ โหสองกองพอดีเลยเหรอ สองกองกับอีกเท่าไหร่วะเนี่ย สองกองกับอีกหนึ่งอันครับ ได้เวลาเจาะบ้าน หันมาครับบันไดอยู่ไหน ปั๊บ เสียนก็บอก เจาะบ้านเจาะบ้าน เจาะไปเลยเจาะไปเลย ตรงนี้พอละมันเปลืองไม้ ก็เอาออก และบันไดก็ได้หมดหลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ชั้นสองผมว่าน่าจะประมาณนี้นะ แม่เราชั้นล่าง นะโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้ผมคิดว่า ชั้นสองเนี่ยโคตรมีประโยชน์กับเราเพราะว่าอะไร นอนแล้วหัวมันติดพื้นเนี่ย จะสูงหน่อยนะ อะไรสมองนะครับบอกเฮ้ยชั้นสองต้องสูงนะเว้ย มันก็ทำตามที่มันสั่งครับชั้นสองสมอง ต้องสูง สูงมากด้วย พอค่อยไปเอาใหม่นะ ก็เป็นห้องนอนอย่างเดียวก็ไม่ได้เยอะมากห้องนอนกับห้องเก็บของ แบบนี้ โอ้สักห้าชั้นดีกว่านะ บล็อกหนึ่ง สี่สองสามสี่ห้า ไปไหมเนี่ย ไม่นานนะ ทำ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  ทำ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  ปะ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  ตับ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  ตับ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  ตับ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  ตับตับตั ตับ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 จะตัดไปตอนที่มันทำเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้สร้างชั้นสองเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า นานมากเลย งั้นจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะ นะครับนะ ให้กำลังใจให้พวกเราทำให้ผมทำคลิปนะครับ โอเค มาไกลไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ